สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ พบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้ก็จะเอา น้องๆเดินออกกำลังกายนะคะ พาแม่ดอกรักแล้วก็น้องโมละนุยนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ วันนี้นะคะนี่ อืม เสียงหวานมากเลยนะคะ โมรานุยนะคะนี่ ส่งเสียงร้องทักทายนะคะ อันนี้เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวออกเดินเล่นก่อนนะคะ อันนี้อากาศก็ลมเลนลมเย็นมากเลยนะคะลมพายุเข้า อากาศลมหนาวนะคะเนี่ย ไปเดินออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะคะ ดูสาวตูดใหญ่นะคะ เดินงงง่างงง่างนะคะ ดู อ้าวโมรานุยเดินสุดท้ายนะคะ โตเป็นสาวแล้วนะคะ จะสูงเท่ากับแม่ดอกรักแล้วนะคะ สวัสดีจ้าทองคูณชบาแก้ว วันนี้ก็ไปเดินเล่นกับ แม่ดอกรักป้าเพน้องบุญดีนะ มาด้วยกันนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีเลยลูกสวัสดีแม่ เอฟ ซี หน่อยจ้า เร็วๆขอแพ้เร็วๆจ้าสวยๆ
จ่าสวย
อ่ะโมละนุยสวัสดีเป็นไหมโมละนุยอะ
จ่าสวยด้วยขา
สวัสดีค่ะขอบคุณแม่ เอฟ ซี หน่อยวันนี้เร็วๆเร็วๆเร็ว เสียงด้วยลูกเสียงเสียง
สวยล่ะนุ่ยสวัสดีสวยอ่ะ
อันนี้ก็ขอบคุณนะคะแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ ช่วยนะคะอุดหนุน คะแนนนะคะไลฟ์สดนะคะ เอาหญ้าป่าหญ้าให้น้องๆนะคะนี่ วันนี้ก็พาน้องเดินออกกำลังกายนะคะ
นุยนุยนุย เอ๊ะ
อากาศก็ลมแรงมากนะคะวันนี้ลม พายุก็หนาวด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะพาน้องไปยืนใต้หนา มานี่มามานี่ละมามา เออ
ดูเดินไปก็คุยไปด้วยนะคะ
มาเสมอกันนะคลิปก็ถ่ายคลิปนะมาเสมอกัน
เดินไปก็คุยกันไปนะ โมลนุยเป็นช้างที่คุยเก่งนะคะเสียง คุยเก่งนะคะเสียงดังไพเราะเลยนะคะนี่
ไปไหนที่ไหน
มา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  โมลนุยมาอยู่กับแม่ดอกรักตั้งแต่น้องทองคูณตัวเล็กๆนะคะเดี๋ยวนี้ก็โตเป็นสาวแล้วนะคะนี่ โตเป็นสาวจะสูงเท่ากับแม่ดอกรักแล้วนะคะนี่เออเป็นสาวแล้ว เสียงก็หวานด้วยนะคะน้องบุญดี น้องโมรนุยค่ะ วันนี้ก็จะพาแม่ๆไปชมที่ป่าหญ้านะคะที่เราได้ จะได้ซื้อให้น้องๆนะคะทั้งสี่เชือกนะคะ แล้วก็จะไร้เก็บคะแนนนะคะสะสมนะคะ คะแนนยังไม่ครบนะคะนี่ ยังไม่พอนะคะ
กี่คะแนนล่ะ
สำหรับป่าหญ้านะคะ
ฮะให้คุณแม่กี่คะแนนน่ะค่าหญ้าน่ะ
กำลังได้ห้า พันคะแนน
กี่คะแนน ทั้งหมดอ่ะ
ทั้งหมดหนึ่งหมื่นคะแนนนะคะ หนึ่งหมื่นคะแนนค่ะแต่เราก็ได้ให้เงินเขาให้คะแนนเขาไปแล้วนะคะ สามพันคะแนนนะคะ เหลืออยู่เจ็ดพันคะแนนนะคะยังไม่ครบนะคะ
อ่ะเอาหรอวะ
พระ อันนี้ก็มาถึงป่าหญ้าแล้วนะคะนี่ป่าหญ้าที่เราจะซื้อให้น้องๆนะคะ นี่ค่ะ ประมาณสามไร่กว่านะคะ อันนี้อากาศดีนะคะ อากาศเย็นนะคะ ช้างก็เลยพากันเล่นเลยสนุกสนาน ไปไป เดินเลย นี่ค่ะป่าหญ้านะคะ ที่เราจะซื้อ คะแนนนะคะ ให้น้องๆนะคะนี่ ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ อยู่ใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็ จะเอาน้องเข้าคอกแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะนี่ เล่นใหญ่เลยนะคะเนี่ย ได้ถึง ลมเย็นๆนะคะ พากันเล่นสนุกสนานเลยนะคะ ชุลมุนวุ่นวายเลย ชุลมุนวุ่นวายเลยนะคะ มาแล้วมาแล้วเต็ม ทางเลยนะคะเนี่ยดูจับกันเป็นก้อนเลยนะคะ เล่นกันเลยนะคะเนี่ย เขา เล่นแต่ เขาสนุกนะคะเขาได้พบกัน
เอานี่ เอา เอานี่
พาเพื่อนเล่นเอ้ย เหมือนเด็กๆ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ น้องๆทั้งสี่เชือกด้วยนะคะสวัสดีจ้า
มานู่นมา มา